สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปีก็จะมาลงสีนะคะสาวน้อยขี้อายให้ได้รับชมกันนะคะในส่วนเรื่องของอุปกรณ์ที่ปีใช้ในคลิปที่แล้วปีมีการสอนไว้ด้วยนะคะครั้งนี้ปีก็จะใช้เหมือนเดิมนะคะในการเปลี่ยน สีไม้ที่ใช้ยากๆมาให้เป็นสีไม้ที่ใช้ง่ายๆและสวยด้วยนะคะอุปกรณ์ที่ปีใช้นะคะก็จะเป็นดินสอสีไม้ใครมียี่ห้ออะไรก็ใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ กระดาษที่ไปใช้เป็นกระดาษสีน้ำนะคะของ baohong ใครมีกระดาษสีน้ำอะไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็มี solvent นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ปีจะลงส่วนหัวของน้องเขาก่อนละกันนะคะเพราะว่า <laughs> เอาบนลงล่างละกันเนาะจะได้ไม่ถูไปถูมา สาวน้อยคนนี้ก็จะมีกิ๊บแครอทด้วยนะคะเป็นสีส้มแล้วก็ ในส่วนของผมปีชอบสีน้ำตาลโทนน้ำตาลอะไรประมาณนี้ปีก็จะลงสีน้ำตาลก่อนแล้วไว้ในคลิปถัดๆไปนะคะปีก็อาจจะมีสีอื่นๆมาให้ได้รับชมกันนะคะ ในส่วนของสีผิวนะคะปีก็จะใช้สี เหลืองครีมระบายแล้วก็สีไข่ไก่นะคะสีออกไข่ไก่สีเนื้อไข่ไก่แบบเนี้ยประมาณนี้นะ ใครชอบสีอะไรก็ใช้สีนั้นนะคะไม่ต้องเลียนแบบตามทั้งหมดเนาะเพราะว่าเราอาจจะใช้สีคนละยี่ห้อกันแต่ว่าในเรื่องของสีไม้นั้นน่ะก็จะมีสีที่ใกล้เคียงกันอยู่ในแต่ละยี่ห้อนะคะ เราก็เลือกเอาละกันว่าเราชอบสีอะไร ส่วนที่ปีจะลงต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของปกกะลาสีนะคะปีจะให้เป็นสีฟ้าน้ำเงินนะ ในส่วนนี้ก็จะมี เว้นขาวไว้หน่อย ตรงนี้นะคะแล้วก็เสื้อของน้องเขาก็จะเป็นใน ส่วนของสีขาวนะแค่ปกจะเป็นสีน้ำเงินฟ้า ปีก็จะมาใช้ Eyeliner นะคะ เหลือใช้ในการตัดเส้นของตัวการ์ตูนกันนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะ ในส่วนของ เครื่องสำอางเหลือใช้ของปี อันนี้ก็คือด้านทางขวาตรงนี้ของปีนะ จะเป็นในส่วนของที่เขียนคิ้ว ส่วนตัวนี้จะเป็นส่วนที่เป็น Eyeliner นะคะ ในส่วนที่เป็น Eyeliner ตัวนี้จะเป็นตัวกันน้ำ แต่ว่าส่วนที่เขียนคิ้วอันนี้ก็คือไม่กันน้ำนะคะ แต่สีสวยมาก ซึ่งไม่ได้ใช้นะคะ เดี๋ยวปีจะให้ดูด้านในกันก่อนนะ อ่ะ ด้านในที่ เหลือๆ ยังมีหมึกเหลืออยู่นะคะ แล้วส่วนใหญ่ปีไม่ได้ใช้ไง ก็ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่ ใช้ไปแล้วนะ อ่ะ ตัวนี้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านที่ใช้ไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดเส้นด้วยในฝั่งของ Eyeliner กัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูการตัดเส้นกันดีกว่านะคะ ลองกันเลยละกันไม่พูดเยอะแล้ว เริ่มเลยนะ เอาตรงนี้ก่อน เห็นไหม ทุกท่านเห็นไหมคะ เครื่องสำอางตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ Eyeliner ที่เป็นคล้ายๆพู่กันตัดเส้น พู่กันสีน้ำเลย นะคะ เสียนิดนึง อยากได้ที่มันเป็นสีน้ำตาลแนวซีเปีย เอาไปใช้ตัดเส้น เพียงแต่ว่าในยี่ห้อนี้กันน้ำดีแล้วก็มีราคาไม่แพงไงคะ ก็เลยได้มาใช้ด้วย แล้วก็เหลือแล้วอะ <laughs> พอมันเหลือเราก็เลยต้องลองมาหาประโยชน์ให้มัน ยังเก็บไว้อยู่นะในส่วนอันนี้ ปีอาจจะแกว่งมือไปทั่วๆของภาพนะ ซึ่งมันก็ ไม่ได้ลงล็อกเป๊ะแบบว่าที่จะ อยู่ตรงกับที่นะคะ เราก็ลองตัดกันดู ตัวนี้ปีบอกได้เลยว่ากันน้ำนะคะ เพราะว่าปีเทสกันน้ำมาแล้ว ในส่วนของการเป็น Eyeliner นะ มันไม่ทนเหงื่อของปีมากนัก เพราะว่าเราออกกำลังกายหนัก ซึ่งมันก็หลุดด้วย พอหลุดปุ๊บมันก็จะแสบตาไงของปีจะคันตามาก ปีก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เขาเท่าไหร่นะคะ แต่ปีใช้ได้ในส่วนของการเป็นอีกด้านหนึ่งของเขานะ แล้วพอ มันเหลือปีก็เลยลองเอามาตัดเส้นเนื่องจากว่าปีเคยเห็นร้านเครื่องเขียนร้านหนึ่งอ่ะเขาขายตัว Eyeliner ซึ่งในตัว Eyeliner นั้นน่ะเขาก็สามารถ ตัดเส้นตัวการ์ตูนได้ด้วยอ่ะปีก็เลยนึกไอเดียว่าอ่ะตัวเองมีของเหลือใช้นี่หว่าทำไมเราไม่ลองวะเพราะว่าอันนั้นที่เขาขายอ่ะเกือบ400แน่แต่ของเรา100กว่าบาท130กว่าบาทอ่ะ เอามาลองซะหน่อยไม่น่าจะเสียหายถูกไหม ก็เลยได้นำมาลองกัน แล้วทีนี้ก็ลองดูว่าผลเป็นแบบนี้ ปีใช้กันน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาสามารถกันน้ำได้ดี แต่ว่าในเรื่องของในส่วนของการทำ control อะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านเลย ไหวหรือเปล่ากับการที่เขาเป็น brush ใช่ไหม เป็นหัว brush เนี่ยเห็นไหม ปีจะพิ้วตรงไหนก็ได้นะ มาปีลองให้ดูกับ test ตัวนี้เลย ใช้น้ำหนักเบาก็ได้นะคะ เห็นไหม ตรงด้านในส่วนนี้ก็สามารถเพิ่มความหนาได้โดยการกดลง แล้วก็ในส่วนไหนที่ต้องการให้แหลมๆก็ ตวัดให้มันดีๆนะคะ อันนี้ต้องฝึกกันนะ นี่เห็นไหม ใช้ปลายให้เบาที่สุดเลย ได้ประมาณนี้ มีข้อเสียอะไรไหมนี่ปิกอาจจะพูดไม่ได้ว่ามันมีข้อเสียอะไร เพราะว่าเอาจริงๆในโดยปกติสำหรับคนที่ตัดเส้นเขาก็จะใช้ เขาไม่ได้ใช้ในส่วนที่มันเป็นอายไลเนอร์กันอยู่แล้ว เขาจะ เจาะจงใช้ในส่วนที่เขาบอกว่ามันสามารถตัดได้ แต่ปีว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะ ซึ่งในตัวหมึก เอาจริงๆหมึกตัดเส้นอะยังใช้ได้ไม่ดีเท่าอายไลเนอร์เท่าไหร่นะคะ พูดตามตรงตามที่ได้ใช้มาก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ เนื่องจากหัวมันอะ มันมีความทรมานตัวเองมาก ก็คือหัวเขาใหญ่มากไง ก็เลยไม่ได้ใช้ แต่ในส่วนตัวนี้ มันหัวเล็กไง ถ้าใครพอจะมีแบบ มี skill ที่ จัดการตัวเองได้ในเรื่องของอะไรนะ เรื่องของการ control มืออะไรอย่างนี้ ตัวนี้สามารถใช้ได้สบายเลยค่ะ แล้วหัวเขาก็อย่างว่าเครื่องสำอางใช่ไหม มันกรีดอยู่ที่ตรงเปลือกตาหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็จะต้องมีความเส้นเล็ก อันนี้ปีไม่แน่ใจว่าหัวบาทเขาเท่าไหร่นะคะ แต่เล็กสุดๆก็มีอีกถึง 0.1 มันเล็กไหมล่ะ เล็กพอที่จะให้เรามาเล่นตัดเส้นกันได้เลยอะ แต่ถ้ามันเป็นหมึกตัดเส้นมังงะอะไรแบบนี้ เขาจะมีหัวบัตรที่ใหญ่กว่า ซึ่งมันก็ไม่ได้ถูกชะตาอะไรกับปีเท่าไหร่ ปีก็เลยไม่ได้ใช้มัน ซื้อนะคะ แต่ก่อนเคยซื้อเอามาไว้ถมดำนะ ไม่ได้เอามาตัดเส้นเลย ถ้าตัดเส้นปกติก็จะใช้ เป็นปากกาเคมีทั่วไปอะค่ะ ที่มันแบบกันน้ำ ส่วนในนี้ก็วิวัฒนาการ มาได้ดี เป็นนวัตกรรมที่โอเคเลยอะ ในการใช้เครื่องสำอางด้วย แล้วก็ใช้เป็นอุปกรณ์ศิลปะได้ด้วย เนาะ ถ้าใครต้องการจะลองใช้ก็ ไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ เอาที่เหลือๆใช้นะคะสำหรับผู้หญิง ส่วนสำหรับผู้ชายก็แล้วแต่เลยนะคะ จะไปจิกของคนใกล้ตัวก็ได้ หรือจะไปขอเขาจะดีกว่าเนาะ <laughs> ไปขอเขาจะดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่ามีของที่มันเหลือๆใช้อะเอามาใช้นะ ตัดเส้นละเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปเก็บงานนิดนึง สมมุติว่าใครไม่ชอบอายไลเนอร์ที่มันเป็นสีดำนะคะ มันก็จะมีสีน้ำตาล สีน้ำเงิน สีอะไรต่างๆนานาขายอยู่นะ ก็ลองไปเลือกซื้อกันดู แต่ของปีมันมีแต่เป็นสีดำไงคะ แล้วก็กันน้ำด้วย อันนี้ปี test กันน้ำไว้ใช่ไหม แต่ในส่วนที่ไม่ได้ test กันน้ำก็คือในส่วนที่ยังไม่ได้ซื้อ แล้วมันเป็นสีที่รู้สึกว่ามันถูกใจ แต่ราคาของเครื่องสำอางไม่ได้ถูกเลยนะ เอาจริงๆมันไม่ได้ถูกนะคะ ถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นของญี่ปุ่นด้วยแล้วอะ แล้วเราคิดจะนำมาตัดเส้นให้กับตัวการ์ตูนอะ ราคามันเหยียบไปที่ 400 ก็ประมาณเดียวกับอุปกรณ์เครื่องเขียนเอาไว้ตัดเส้นประเภทหมึกเลย ประมาณนั้น อันนี้มันก็เลยตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบที่มันเป็นสีดำนะ ใครชอบสีดำก็ใช้เป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องยี่ห้อลองไปเลือกกันดูตามท้องตลาดได้เลยค่ะ